สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำ น้ำ ผักปั่นนะคะ น้ำผักปั่น นี้ก็มีส่วนประกอบ ดังต่อไปนี้นะคะนี่ อันนี้เป็นพืชผักแข็งแรงนะคะแต่ว่า ไม่ครบสิบเอ็ดชนิดนะคะเป็นสูตรของหมอเขียวนะคะนี่ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น โสมไทยนะคะนี่ค่ะ ลักษณะโสมไทยใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อ่า ต่อมาก็จะเป็น หญ้าปราบใบแหลมนะคะนี่ หญ้าปราบใบแหลม อันนี้เป็น ใบบัวบกนะคะ มีสาระเน นะคะนี่ แล้วก็มี อ่อมแซบป่าดนะคะนี่ค่ะ อ๋อนี่อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นดาวดอยนะคะไม่ใช่อ่อมแซบนะคะลักษณะของดาวดอยนะคะ แล้วก็มีอ่อมแซบนะคะใบอ่อมแซบเขาจะลักษณะคล้ายๆใบพริกนะคะแบบนี้ อ่อมแซบปลา <coughs> แล้วก็จะมี อันนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นบำเอ่อ จะเขาจะบำรุงเลือดนะคะเขาเรียกว่ากระดุมเงินนะคะ อ่า จะมีลักษณะใบเป็นสีออกม่วงๆนะคะแล้วก็จะมี watercress นะคะ อ่า watercress อันนี้เป็นในส่วนของ ผักนะคะเรา จะ เอาพืชผักแข็งแรงนะคะสิบเอ็ดชนิดมีไม่ถึงสิบเอ็ดชนิดก็ได้กี่ชนิดก็เอามาปั่นรวมกันเลยนะคะมีแคลบ้างอันนี้จะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะแต่ว่าก็เอามาผสมกันให้สัดส่วนพอเหมาะกันนะคะมีแต่ส่วนมากผักพวกนี้จะเป็นฤทธิ์เย็นหมดเลยนะคะแล้วก็มีความเป็นด่างนะคะช่วยในเรื่องของการ แก้การอักเสบของร่างกายนะคะแล้วก็ส่วนนี้จะช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะสำหรับกระดุมเงินก็คือบำรุงเลือดในส่วนของผลไม้นะคะวันนี้ไม่มี ผลไม้เยอะนะคะก็จะมีมะม่วงนะคะนี่ค่ะ มะม่วงหำๆแล้วก็มะละกอนะคะแล้วก็สับปะรดถ้าใครมีกล้วยน้ำว้าก็ใส่กล้วยน้ำว้าไปด้วยหรือไม่ก็มะละกอนะคะจะช่วยเพิ่มรสชาติให้น้ำผักปั่นของเรามีรสชาติดีขึ้นส่วนอันนี้นะคะจะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวให้ น้ำปั่นของเรากินง่ายขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นแล้วก็จะมีเป็นเกลือนะคะ ใครมีเกลือชมพูก็ใส่เกลือชมพูนะคะเป็นดอกเกลือก็ได้นะคะแล้วก็น้ำเปล่าอันนี้แช่เป็นน้ำเย็นก็ได้อันนี้ วันนี้ไม่มีน้ำเย็นใช้เป็นน้ำธรรมดาแทนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั่นกันนะคะว่าปั่นยังไง รอดูนะคะ อ่าค่ะ อันดับแรกเลยเราก็นำผักทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ อ่า สัดส่วนผักให้เยอะกว่าผลไม้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ถ้าได้กล้วยน้ำว้าเนี่ยจะมีจะอร่อยมากเลย เพราะว่าจะหวานนะคะ อ่า อันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดแล้ว หลังจากนั้นใช้ เอ่อ ใส่ เป็น มะม่วงนะคะ มะม่วงเราจะ ฝานบางๆ หรือว่าจะขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีมะละกอดิบ อ่า ใครมีทั้งดิบทั้งสุกก็ใส่ไปได้เลย นะคะ แล้วก็สับปะรดนะ ถ้าเป็นแกนสับปะรดนี่ คือเขาจะช่วยในเรื่องของการ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ เขามีเอนไซม์นะคะ ที่ไปช่วย เอ่อย่อยโปรตีนนะคะ ส่วนแกนสับปะรดนี่ก็มีสรรพคุณช่วยบำรุงไตด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ ถ้าใครมีภาวะป่วยเป็นไตอะไรก็สามารถกินแกนสับปะรดได้ หลังจากนั้นก็เติมน้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกเราใช้ไปประมาณ ประมาณนี้ กะกะเอานะคะ กะกะเอา อันนี้จะใส่เยอะหน่อยเพราะชอบเปรี้ยว อ่า ใส่เกลือนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเกลือชมพูแต่ว่าใส่ในขวดนี้นะคะ ใส่ไปเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ให้กลมกล่อม อ่า ทีนี้ นะคะ เพื่อนๆดูการเติมน้ำ เราจะเติมน้ำประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของ ผักผลไม้ปั่นเรานะคะ อืม อ่า เดี๋ยวปั่นกันเลยนะคะ วิธีการปั่นก็คืออย่าแช่นานนะคะ ปั่นหยุดปั่นหยุด ไม่ให้เขาร้อน ถ้าร้อนเนี่ย เอนไซม์ของผักและผลไม้จะตายได้นะคะ เราก็ใช้วิธีการปั่นแล้วก็หยุดปั่นแล้วก็หยุดเอานะคะ ปั่นจนละเอียดนะคะ อันนี้เครื่องไม่แรง <laughs> พักแล้วก็ปั่นใหม่นะคะ ยังไม่ละเอียด อันนี้ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเท นี่น้ำปั่น นี่ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรน้ำผักปั่นผลไม้ของเราเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขเป็นน้ำผักปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ แก้การอักเสบได้ดีบำรุงเลือดนะคะ เหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยนะคะ กินได้สามารถกินได้ คนที่ยังไม่ป่วยก็สามารถกินได้ คนที่ป่วยแล้วก็สามารถกินได้เหมือนกันนะคะอ่า